ก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไปในความลับของเรื่องราวในวันนี้สำหรับท่านที่ชื่นชอบเรื่องราวที่เข้มข้น ร้อนแรง และเข้าถึงอารมณ์แบบถึงพริกถึงขิงยิ่งกว่านี้ หรือต้องการรับชมเนื้อหาแบบ Uncensored สิบแปด บวก สามารถไปติดตามต่อกันได้ที่เว็บไซต์ เค พิกซ์ ดอท คอม นะคะ ที่นั่นมีเรื่องราวอีกมากมายที่รอให้คุณไปสัมผัส แต่สำหรับตอนนี้ ปิดไฟ ปรับอารมณ์ แล้วมาฟังเรื่องราวของแม่ยายที่รักที่รักษาไปพร้อมๆกันค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นที่กล้า ชายหนุ่มนิสัยดี มีอาชีพเป็นช่างซ่อมบำรุงผู้มีความสามารถรอบด้าน เขาแต่งงานเข้ามาอยู่ในครอบครัวที่มีฐานะ แต่ดูเหมือนว่าฐานะทางการเงินที่มั่งคั่ง จะสวนทางกับความอบอุ่นในหัวใจ ภรรยาของกล้าเป็นสาวสังคมจัด เธอมักจะทิ้งให้เขาต้องเฝ้าบ้านคนเดียวอยู่เสมอ โดยอ้างว่าต้องออกไปพบปะสังสรรค์เพื่อความก้าวหน้าทางธุรกิจ ในบ้านหลังใหญ่ที่เงียบเชียบ กล้าไม่ได้อยู่เพียงลำพัง ยังมีคุณนายพิมพ์ แม่ยายของเขา หญิงม่ายทรงเสน่ห์ที่แม้อายุจะล่วงเลยเข้าสู่วัยกลางคน แต่กาลเวลากลับทำอะไรความงามของเธอไม่ได้เลย คุณนายพิมพ์เองก็ตกอยู่ในชะตากรรมที่ไม่ต่างจากลูกเขย นั่นคือความเหงา สามีที่จากไปนานแล้ว ทิ้งไว้เพียงสมบัติและความว่างเปล่า บ่ายวันเสาร์ที่แสนอบอ้าววันหนึ่ง ขณะที่กล้ากำลังจะสตาร์ทรถออกไปทำงานนอกบ้าน เสียงเรียกเข้าจากโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้น ปลายสายคือคุณนายพิมพ์ น้ำเสียงของเธอดูร้อนรนและแฝงไปด้วยความกังวล กล้า กลับมาที่บ้านหน่อยได้ไหมลูก ท่อน้ำในห้องน้ำแม่ มันมีปัญหา น้ำมันมันรั่วเต็มไปหมดแล้ว แม่ทำอะไรไม่ถูกเลย ด้วยสัญชาตญาณของช่างซ่อมบำรุง และความเป็นห่วงแม่ยาย กล้ารีบหักพวงมาลัยรถกลับเข้าบ้านทันที ในใจเขาคิดภาพว่าห้องน้ำคงเจิ่งนองไปด้วยน้ำ และคุณนายพิมพ์คงกำลังตกใจจนทำอะไรไม่ถูก เขาคว้ากล่องเครื่องมือแล้วรีบวิ่งขึ้นไปที่ห้องนอนส่วนตัวของคุณนายพิมพ์ที่ชั้นสอง เมื่อกล้าผลักประตูห้องน้ำเข้าไป ภาพที่เขาเห็นกลับทำให้เขายืนนิ่งราวกับต้องมนต์สะกด ไม่มีน้ำเจิ่งนองบนพื้น ไม่มีท่อประปาที่แตกกระจาย ทุกอย่างในห้องน้ำหรูหรานั้น แห้งสนิทและเงียบสงัด มีเพียงเสียงหัวใจของกล้าที่เต้นแรงขึ้น สิ่งเดียวที่อยู่ตรงหน้า คือคุณนายพิมพ์เธอนั่งอยู่ในอ่างอาบน้ำที่ว่างเปล่า สวมเพียงชุดคลุมผ้าแพรสีครีมที่ขับผิวให้ดูผ่องใส สายตาของเธอไม่ได้มีความตกใจกลัว แต่กลับเต็มไปด้วยความเว้าวอนและโหยหา เธอมองตรงมาที่กล้า แล้วเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาแต่ก้องกังวานในความรู้สึก กล้า ท่อนนานไม่ได้รั่วหรอกจ้ะ แต่เป็นใจของแม่ต่างหาก ที่มันมีรอยรั่วมานานแล้ว วินาทีนั้น กล้าเข้าใจทุกอย่างโดยไม่ต้องมีคำอธิบาย ความโดดเดี่ยวที่ทั้งคู่ต้องเผชิญมันดึงดูดเข้าหากันราวกับแม่เหล็ก กล้าวางกล่องเครื่องมือลง แล้วค่อยๆเดินเข้าไปที่ขอบอ่าง คุณนายพิมพ์ไม่ได้ต้องการช่างมาซ่อมท่อ แต่เธอต้องการใครสักคนมาซ่อมความรู้สึกที่พังทลาย ใครสักคนที่มองเห็นว่าเธอยังเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องการความรักและการเอาใจใส่ ในห้องน้ำสี่เหลี่ยมแคบๆนั้น บรรยากาศเปลี่ยนจากความอึดอัดเป็นความเร่าร้อนที่นุ่นนวล กล้านั่งลงที่ขอบอ่าง สบตาหญิงสูงศักดิ์ที่ตอนนี้ดูเปราะบางเหลือเกิน เธอเอื้อมมือไปสัมผัสที่ไหล่ของเธออย่างแผ่วเบา เป็นการสัมผัสที่ไม่ได้เริ่มต้นด้วยตัณหา แต่เริ่มต้นด้วยความเข้าใจ ผมจะซ่อมมันให้เองครับ กล้ากระซิบตอบ และบ่ายวันนั้น หน้าที่ของลูกเขยก็ได้เปลี่ยนไป บทรักที่เกิดขึ้นบนขอบต่างไม่ใช่เรื่องของความผิดชอบชั่วดีในทางโลก แต่มันคือการเติมเต็มส่วนที่ขาดหายให้แก่กันและกัน รอยรั่วในหัวใจของคุณนายพิมพ์ ถูกอุดด้วยความอบอุ่นจากอ้อมกอดของชายหนุ่ม ส่วนกล้าเอง เขาก็ได้ค้นพบว่า การเป็นลูกเขยของบ้านนี้ มีความหมายและคุ้มค่ามากกว่าที่เขาเคยคิด ตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่คุณนายพิมพ์เอ่ยปากว่า ก๊อกน้ำเสีย หรือท่อน้ำรั่ว กล้าจะรู้ทันทีว่านั่นคือรหัสลับ รหัสที่บอกว่า แม่ยายที่รักของเขาต้องการการดูแลรักษาหัวใจอีกครั้ง และเขาก็เต็มใจที่จะกลับมาทำหน้าที่ช่างซ่อมหัวใจนี้ตลอดไป เอาละค่ะ เรื่องราวในวันนี้อาจจะดูหมิ่นศีลธรรมไปบ้างนะคะ แต่มันสะท้อนให้เห็นปัญหาจริง ๆ ของชีวิตคู่และการถูกละเลย มาเข้าสู่ช่วงคลินิกโลกแห่งรักกันสักนิดค่ะ บทเรียนสั้นๆ จากเรื่องนี้ ความเหงาในชีวิตคู่เป็นเรื่องที่น่ากลัวกว่าที่คิดนะคะ การปล่อยปละละเลยคนใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็นสามี ภรรยา หรือแม้แต่ผู้ใหญ่ในบ้าน อาจสร้างรอยรั่วในความสัมพันธ์ได้โดยไม่รู้ตัว และเมื่อรอยรั่วนั้นเกิดขึ้น ธรรมชาติของมนุษย์มักจะแสวงหาใครสักคนมาอุดรอยรั่วนั้นเสมอ ดังนั้นอย่าปล่อยให้คนที่คุณรักรู้สึกว่า เขาต้องเผชิญความโดดเดี่ยวเพียงลำพังนะคะ หันมาใส่ใจกันก่อนที่คนอื่นจะมาทำหน้าที่นั้นแทนคุณ แล้วคุณล่ะคะ เคยรู้สึกเหมือนมีรอยรั่วในใจที่ต้องการใครสักคนมาซ่อมบ้างไหม หรือคุณคิดว่าการกระทำของกล้าและคุณนายพิมพ์นั้น เป็นสิ่งที่ยอมรับได้หรือไม่ในสถานการณ์แบบนี้ ลองคอมเมนต์บอกความรู้สึกของคุณไว้ด้านล่างนี้หน่อยนะคะ แอดมินรออ่านทุกข้อคิดเห็นเลย ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องโลกแห่งรักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อน ดูแลหัวใจของกันและกันให้ดีนะคะ สวัสดีค่ะ